สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ทางนี้
ทางนี้เหรออ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะเราจะพาคุณผู้ชมมาฟังเครื่องเสียง B&O ในรถยนต์ Raptor คันนี้นะคะเขาบอกว่ารถยนต์คันนี้นะคะมีลำโพงถึง10ตัวด้วยกันลองไปฟังเสียงกันตรงนี้เลยค่ะมาแล้วมาดูเราจะเสแสร้งหรือเปล่านี่นะ18นะ18อ่ะแล้วดูเดี๋ยวเราจะเลื่อนซ้ายทีหนึ่งเป็นไงคุณทางนู้นพร้อมไหมคะ
ยอดครับ
เดี๋ยวทางนี้บ้างเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเราจะย้ายไปหลังแล้วนะข้างหลังเป็นไงคะ
เยี่ยมครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราไปขวาบ้างไปขวา
นี่เสียงอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่อ่ะถ้าเราจะให้ balance กันเนาะก็มาตรงกลาง
โอ้ยออกทุกตัว
บอกแล้วว่าจะทำแค่ทำเป็นรักฉันไม่ใช่เอามาพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆของเจ้ารถยนต์ Raptor คันนี้กันเนาะต้องบอกว่าคันนี้ค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,869,000 บาทเท่านั้นนะรถบ้าอะไรค่าตัวแพงมากกระบะอะไรเนี่ยทำไมเขาถึงมีอะไรที่แบบแม่งโคตรล้ำอ่ะพาไปดูกันคลิปหน้าค่ะบาย